ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน นี่นะคะเพื่อน วันนี้เรามาตำผลไม้รวมนะคะเพื่อน นี่เนาะ ผักผลไม้รวมนะคะเพื่อน มีหยังแน่พี่น้อง นี่นะคะ ข้าวโพดนะคะ แอปเปิลนะคะเพื่อน ถั่วแขกนะคะเพื่อนเนาะ มะละกอนะคะเพื่อน ถั่วแขก มะละกอ แอปเปิลนะคะ ปูนะคะเพื่อน มะเขือเทศนะคะเพื่อน นี่เนาะ แซ่บแซ่บพี่น้อง ใครไม่เคยกินนะคะเพื่อน ตำเป็นตำไทยนะเพื่อน วันนี้เราจะกินตำไทยเด้อพี่น้อง เมียฝรั่งตำไทยนะคะพี่น้อง วันนี้ลาวบุรีรัมย์จะมากินตำไทยพี่น้อง นี่เห็นปะ ปาดโธ่ แซ่บเด้อนี่ ใส่มะนาวนิดนึงนะคะเพื่อน เนื่องจากว่าแอปเปิลของเรามันมีรสเปรี้ยวหวานอยู่แล้วนั่นเพื่อน นี่เนาะ ข้าวโพดก็หวานนะคะเพื่อน ข้าวโพดก็หวาน แอปเปิลก็หวานนะคะเพื่อน ก็ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะเพื่อน ใส่ปูนะคะ ก็จะเน้นรสชาติเปรี้ยวหวานนะคะเพื่อน นี่เนาะ แซ่บแซ่บ ใครไม่เคยกินนะคะ ต้องลองเด้อเพื่อน เป็นตำผลไม้ เราเรียกว่าตำผลไม้รวมมิตรนะคะเพื่อน นี่เนาะ พี่น้อง แอปเปิลเขียวได้นี่ แอปเปิลเขียวเนาะ เราแค่ปอกเปลือกพี่น้อง นี่แอปเปิล เราจะใช้แอปเปิลเขียวหรือว่าแอปเปิลอันสีม่วงก็ได้เพื่อน นะ เราปอกเปลือกนอนเพื่อน แซ่บแซ่บโพดโพนั่นเพื่อน ต้องลอง ต้องลองนะคะ ตามมา ตามมาพี่น้อง เห็นปะ โอ้ย รสชาติเปรี้ยวหวานเด้อพี่น้อง อร่อยมากขอบอก นี่เป็นเมนูเพื่อสุขภาพนั่นเพื่อน กินแล้วบ่อ้วนเด้อพี่น้อง นี่เนาะ ข้าวโพดนะ ทำข้าวโพดสดนั่นเพื่อน เป็นข้าวโพดสดเด้อพี่ใบต้มแล้วก็เอามาฝานใส่พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เชิญแซ่บ เชิญแซ่บพี่น้อง มาเด้อ เชิญแซ่บนะคะ